ถึงการบำรุงต้นหลังที่ออกพรรษาไปแล้ว เราก็ขยายหน้าดินออกไปใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีลงไป ก็มีท่านผู้ชมเป็นห่วงเรื่องการใช้ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กับปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือว่าอาจจะตกค้างในดินปัญหาของการเคลื่อนย้ายธาตุฟอสฟอรัสมันมีต่ำอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้ใช้ ปุ๋ยสูตร สิบห้า หนึ่งกิโล แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งกิโล แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ สิบ ศูนย์ ศูนย์ อย่างละครึ่งกิโล ไปหมักในน้ำหมักดังกล่าวในถัง ยี่สิบ ลิตร แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำตาลทรายลงไป นะครับ ทิ้งไว้อย่างต่ำ ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากนั้นแล้วเราก็แบ่งใช้ โดยตักมาใช้ครั้งละ หนึ่ง ลิตร แล้วผสมน้ำไป ยี่สิบ ลิตร ราดรดเป็นประจำ ก็จะทำให้ปัญหาการตกค้างของการใช้ปุ๋ยเคมีนี้หมดสิ้นไป เนื่องจากว่า จุลินทรีย์นี้เป็นตัวย่อยสลายปุ๋ยเคมีดังกล่าว ปัญหาดังกล่าวก็จะหมดไป